อันนี้ใช้เป็นองค์ครูได้นะรู้ไหมเพราะอะไรแบงค์ เพราะว่า พระ ที่พิมพ์ซึ่ง ชินอุทุมพร หรือชินเขียวแบบนี้ ไข่แมงดาขึ้นปานดำขึ้นแบบนี้ บ่งบอกว่านู่นแหละครับ700-800 ปี โอ้นี่เป็นเนื้อชินเข้าใจง่ายด้วยถ้าชินแบบเนี้ยเข้าใจง่าย นี่ฮะ ถ้าใครต้องการหาประภามณฑลหลวงปู่ศุขเอกลักษณ์พิมพ์ดูหน้าดิเห็นไหมดูวงแขนดูขาดูบัว ซุ้มรัศมี แบบนี้เข้าใจง่าย โอ้แบงค์ องค์นี้คือบางครั้งอ่ะผมซื้อพระมานะ ผมก็เก็บลืมเลย บางครั้งพระเยอะซื้อมาเนี่ย รีบรีบรีบออกไปเตะบอลก็เก็บไว้นี่ถ้าผมเจอนานแล้วผมต้องตัดตลับพระองค์นี้ แท้ไหมครับดูง่ายไหมครับก่อน
ยิ่งใส่ตลับยิ่งสวยครับแบบนี้ แท้ชัวร์แท้ดูง่ายชัดเจน
โอ้โห
ดูง่ายสบายตาครับแท้
คือจริงๆอ่ะคุณจะบอกส้มเสี้ยวหัวหาด ก็พระปู่ศุขนั่นแหละครับ ก็ผมบอกไงว่าเต่าหลวงปู่หลิวอะให้ไปออกวัดไซทองออกวัดหนองอ้อออกวัด บ้านโป่งออกวัดสแกลายร่มเย็นเป็นหลวงปู่หลิวไหม นั่นแหละครับ องค์นี้เนี่ยทำไม จึงไม่เห็น โชคดีกับคนที่อยู่ในนี้มากๆเห็นไหมดูหน้าเห็นไหมช่างปู่ศุขเห็นไหมหน้าจมูกเกศวงแขนประภารัศมีโอ้ เอา แบบนี้ลงกรุไหมพระหลวงปู่ศุขจะลงหรือไม่ลงไม่เป็นไรให้แท้เป็นใช้ได้แท้ที่เอกลักษณ์พิมพ์ความเก่า นะครับ หลังลายผ้า คำว่าหลังลายผ้าก็คือเนื้อชินเห็นไหมพอเวลาเทหน้าเดียวอ่ะอยากจะให้พระสนิทเต็มพิมพ์สวยก็ต้องทำยังไงก็ต้องเอาผ้าห่อทรายชุบน้ำแล้วกด สร้างแบบพระกรุโบราณ
นึกถึงพี่บ้านที่ดินปู่ศุขตัดชิดสวยจริงครับ
นี่ฮะ อยู่ในโหมดของพิมพ์ประภามณฑลข้างรัศมี เห็นไหมซึ่งประภามณฑลข้างรัศมีแบบนี้ก็จะอยู่ในพระหนุมานแบกแท่นเนี่ยซุ้มแบบนี้ยุคต้น เนื้อชินเนี่ย ต้องเอาเศษของพระกุที่แตกกุรวบรวมได้ในอดีตมาเท มีจำนวนไม่เยอะ2 นาที เนี่ยพระปู่ศุขเนี่ยถ้าอยู่ในตลับจะสวยนะ
พี่กัปตันบอกอย่าร้องโอยนะครับ
เดี๋ยวเพื่อนๆไม่เข้าใจอุ้ย ขอครีมหน่อยลูก ไม่ค่อยมีพระแอคอาร์ตแล้วไง นะ ไม่ค่อยมีพระแอคอาร์ตแล้ว นานๆมีปู่ศุขมาค่ำคืนนี้ก็แอคอาร์ตซะหน่อย ผมจะทำให้ดูว่าพระหลวงปู่ศุขนะครับเมื่ออยู่เดียวๆดูไม่มีราศีแต่เมื่อไหร่ที่อยู่ในตลับ ท่านจะมีราศีทันที
มา
อันนี้ไม่รวมตลับนะ
ไม่รวมตลับนะครับ
ไม่รวมตลับ ประภามณฑลหลวงปู่ศุขปากคลองมะขามเฒ่า2 นาที
2 นาทีเปิดแรกมาเวลาเดิน ไม่รวมตลับนะครับ
นี่ให้รู้ว่าถ้าเวลาพี่ๆเอาไปไว้ในตลับก็จะสวยแบบนี้2 นาที องค์นี้
มาแล้วครับเปิดแรก 40,000 บาท
ดูง่ายสุดๆ
มาที่ 45,000 บาทแล้วนะครับราคาสุดท้าย
แบงค์ถ้าเห็นอ่านให้ครบนะเพราะเวลาอ่านทุกคอมเมนต์น่ะจะทำให้เขารู้ว่าเครื่องเขาดีเลย์ขนาดไหนก่อน
มา 46,500 มา 48,000 บาทครับ ที่พี่บุญญาลิศ มา 49,500
โอ้ถ้าปู่ศุขหลักหมื่นสภาพแบบสวยๆแบบนี้เจอที่ไหนบอกด้วยนะ ส่วนมากศึกไม่แทบไม่เห็นหน้าเห็นตาก็ 5-6 หมื่นเห็นหน้าเห็นตาไรๆก็เป็นแสน
มา 50,000 บาทแล้วที่พี่อัศวินครับ อยู่ที่ 51,000 บาทครับราคาสุดท้าย
นะฮะพระองค์เดียวมีเจ้าของได้คนเดียวครับ แล้วพระยอดนิยมราคาถูกกว่าพระเกจิยุคลูกศิษย์อะนะครับเป็นไปไม่ได้เก๊บางทียังแพงกว่านี้
มา 52,000 บาทที่พี่สุรศักดิ์ครับ อยู่ที่พี่สุรศักดิ์ครับ
เสียงกระดิ่งดังแล้ว
มา 55,000 บาทที่พี่อัศวินครับ อยู่ที่พี่อัศวิน 55,000 บาท
โอ้ครับใครจะได้เป็นเจ้าของหลวงปู่ศุของค์นี้ ถ้าไปตัดตลับใส่ก็จะประมาณนี้แหละครับ นี่
พี่อัศวินพิมพ์ปิดให้ด้วย
พี่ปิดให้ด้วย
ปิดแล้วนะครับปิดที่พี่อัศวินนะครับ 55,000 บาท เบายังกับปุยนุ่น
นี่เวลาส่องใกล้ๆแล้วมีเสน่ห์ไหมครับ อันนี้ใช้เป็นองค์ครูได้ นะรู้ไหมเพราะอะไรแบงค์ เพราะว่า พระ ที่พิมพ์ แบบเนี้ย ไม่มีเก๊
ใช่
พอไม่มีเก๊เนี่ยเวลาเก๊เขาก็จะไปเก๊พิมพ์แพงๆ แต่แบบนี้เนื้อชินเนี่ยผมบอกเลยนะเอาเศษพระกุมาทำมีคุณวิเศษดีนอกดีใน นี่แล้วเก๊ทำไหมเขาจะไปเก๊พิมพ์แพงๆแบบนี้ใครได้ไปแขวนสบายใจและที่สำคัญใช้เป็นองค์ครูได้แต่ราคาปู่สุข 50,000 กว่าบาทผู้ที่ได้คือพี่
พี่อัศวินครับ 55,000 บาท พระล่วงครับพระล่วง
พอใส่ตลับแล้วงามมาก
พอห้องพระประธาน
แอดมินส่งพี่อัศวินดีๆนะลูก
เหรียญหัวใจพ่ออินวัดตาล
สวยไหม พายเงินที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย ล้างไปก็กลับขึ้นมาเองอีก นี่ล้างไปก็กลับขึ้นมาเองอีก
พระล่วงยืนได้ครับพี่
ดูง่ายไหม นี่ ซึ่ง ชินอุทุมพร หรือชินเขียวแบบนี้ ไข่แมงดาขึ้นปานดำขึ้นแบบนี้ บ่งบอกว่านู่นแหละครับอายุ 700-800 ปี เหมือนอะไรพระล่วงทรงเกาะ หรือเหมือนกับยอดอัฏฐารส ผมบอกเลยนะว่า พระแบบเนี้ย ทำเก๊ไม่เหมือน พระที่อายุห่างกัน500 ปีมันจะเก๊เหมือนยังไงแบงค์
เข้าใจง่ายสุดๆครับ เก่าสุดๆงบน้อยอยากได้พระพุทธคุณต้องเพจนี้เพจเดียว
แล้วต้องบอกว่า พิมพ์แบบนี้นะ คือพิมพ์นิยมของพระ กรุของบ้านเราพระล่วงยืน ถ้าพระล่วงยืน นี่ ของ ลพบุรีเท่าไหร่บอกผมหน่อย เอานึกถึงพี่ทวีจริงเวลามีพระแบบเนี้ย พระล่วงยืนลพบุรีเท่าไหร่
ใช่ครับพระกุต้องพี่ทวี ประมูล
ผมถามว่าเนี่ยถ้าพระล่วงยืน ลพบุรีเท่าไหร่
2 ล้าน 2 ล้านครับ
2 ล้านเผื่อๆไม่ได้ เอาว่าแค่พระล่วงผู้พระสวยๆก็ทะลุล้าน
พิมพ์คล้ายทางกุวัดถ้ำ มหาเถรลพบุรี
ก็คือพิมพ์เนี้ยเป็นของอาณาจักรนะเดียวกันอยู่แล้วก็นะ แค่หลากเนื้อคือในสมัยชินอุทุมพรเนี่ยก็คือเนื้อชินที่ผสมกันเมื่อ 700-800 ปีถึงพันปีที่แล้วตะกั่วก็คือ 700-800 ปีถึงปีที่แล้วสำริดก็คือ 700-800 ปีถึงพันปีที่แล้วอ่ะองค์นี้ ใครจะเป็นพระเอกปิดท้ายในค่ำคืนนี้2 นาที
2 นาทีครับเปิดแรกมาเวลาเดิน
ได้แขวนพระร่วงยืนแท้ๆสบายใจได้ นี่ได้แขวนพระร่วงยืนแท้ๆสบายใจได้
มาแล้วครับเปิดแรก 15,000 บาท
นี่ฮะ
มา 20,000 แล้วนะครับมา 22,000 บาทแล้ว มา 25,000 บาทครับราคาสุดท้าย
เวลาเดินแล้วนะครับ
มา 28,000 บาทแล้วนะครับเนื้อเหมือนพระอัฏฐารส
แน่นอนครับเพราะว่าเนื้อชินอุทุมพรในยุคแรกของวงการที่เขาสร้างพระกุก็คือ 700-800 ปีถึงพันปีที่แล้ว
มา 31,000 บาทครับ
ถ้าพระร่วง นะฮะยืนนะครับซึ่งเป็นยอดนิยมของพระกุเมืองไทยราคาที่คุณใส่อยู่นี่ นะครับของแบบนี้ไม่ได้เจอกันง่ายๆ
มา 32,500 ครับราคาสุดท้าย
ใคร 32,500 ครับ
อยู่ที่พี่พรปาวเรศนะครับ
ที่พอมาเลศ ยังทนไม่ไหว
ใช่ 32,500 พี่ขนาดนี้บอกไม่ใช่ราคานี้มา 35,000 บาทที่พี่อัศวินครับ
ผมบอกเลยนะไม่ได้มีวาสนาให้ได้เห็นให้ได้ครอบครองกันบ่อยๆครับ
อยู่ที่พี่อัศวินนะครับ 35,000 บาท
เสียวให้หาอีก10 ปีก็ไม่น่าจะเจอพี่ทวีมาฮะ
ปิดที่คุณอาทวีนะครับ 36,000 บาทถ้วน
ผมบอกแล้ว
โอ้โห
พี่อัศวินผมบอกแล้วครับว่าถ้าพี่ใส่แล้วไม่ใส่ต่อนะ เหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นแน่นอนใน เพจสันขวาน
ยินดีด้วยครับพี่ทวีพี่ทวีแม่นจริงพี่ทวีมาแล้ว
จะต้องบอกว่า FC พี่ทวีเยอะแฟนเพจหลายๆท่านไม่ต้องตกใจหรือไม่ต้องน้อยใจเพราะด้วยความที่ว่าและการประมูลเนี่ยพี่ทวีจะแม่นมากและประกอบพี่ทวีเนี่ยเก็บพระ เหมือนกับเป็นต้นแบบให้นักเก็บพระ เล่นพระมาเก็บสะสมพระมาไม่ต่ำกว่า 30-40 ปี
ขอพระกุอีกครับคุณอาทวีขี่ม้าขาวมาชิงธง
<laughs> นะครับ ถ้าจะเป็น องค์ดารา ใน YouTube ก็ต้องเป็นองค์นี้ นี่ พระ กรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุสุพรรณบุรีซึ่ง เพื่อนๆมองพระพิมพ์เนี้ยเพื่อนๆนึกถึงพระอะไร เอกลักษณ์ของพระพิมพ์นี้ ก็คือกรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุสุพรรณบุรี ซึ่งพระที่ขึ้นในกรุนี้ ก็จะมีผงสุพรรณ เบญจภาคีของประเทศไทยพระมเหสวน นะครับพระสุพรรณหลังผานพระสุพรรณหลังลิ่ม และพระ ประทุมมาศ
เจ้าสัวเจ้าสัวพระปทุมมาศ
เนี่ยแหละครับ ปู่บุญน่ะผมเชื่อนักเชื่อหนา ว่าหลวงปู่บุญน่ะ ทำพระพิมพ์เจ้าสัว โดยใช้พิมพ์พระกุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุสุพรรณเนี่ยเป็นต้นแบบเพราะปู่บุญเนี่ย ได้นำเอาพระกรุเนี่ยกุวัดพระศรีเนี่ยกลับไปไว้ในพิพิธภัณฑ์ของวัดกลางบางแก้ว และเอาเศษพระกรุที่แตกหักไปสร้างพระของท่าน
งดงามมากครับ
แบบนี้ไม่ได้หาง่าย นะครับซึ่งถ้าคุณดูเนื้อนี้ปุ๊บไม่เหส่วนเนื้อแบบนี้ก็แท้เลย ชินราชใบเสมาเนื้ออย่างนี้ก็แท้เลย ของเก๊ทำไม่ได้จะทำเนื้อให้เหมือนพระแท้เป็นไปไม่ได้ พระองค์นี้ผมเคยนำมา อธิบายและเป็นองค์ดาราอยู่ใน YouTube อยู่แล้ว
ปิด50,000ครับองค์นี้ ที่สุดของวัดพระศรี
ซุ้มกระจังใช่ครับพี่คณาทิพย์ ซึ่งเนี่ยผมบอกเลยปู่บุญน่ะเอาพระพิมพ์เนี้ยไปเป็นแม่แบบในการสร้างพระเจ้าสัวของท่าน
ผมปิด55,000พี่บุญยฤทธิ์ที่สุดของวัดพระศรีแล้ว
แล้วพิมพ์เนี้ย เชื่อไหม องค์เดียวที่เห็นอยู่ในประเทศตอนนี้ ผมได้มาจากคนที่ เขาซื้อมา ยุคเก่าก่อนเขาเก็บพระกู่อย่างเดียวเขามีแล้วไหมพระล่วงวัดกลาง พระลีลาวัดกลางนครปฐม พระมเหสวน แต่ที่เขาห่วงมากคือองค์นี้ที่เขาห่วงมากคือองค์นี้มเหสวนบอกว่าเขามีแทบทุกพิมพ์ พิมพ์ละ2 องค์พิมพ์ละ3 องค์ แบ่งปันได้หมด นี่อันนี้พระบ้านเฮีย นะครับ2 นาที กับรายการสุดท้ายของค่ำคืนนี้ กุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุสุพรรณบุรี ถ้าคนไม่เคยเห็นองค์นี้ ก็จะไม่รู้ว่าเนี่ยเป็นต้นแบบ ของพิมพ์พระเจ้าสัวของหลวงปู่บุญ เกี่ยวอะไรกันก็ปู่บุญเห็นไหมครับนะเป็นเจ้าคณะมณฑลนครชัยศรีคุมสุพรรณคุมนครปฐมและก็คุมสมุทรสาครพระที่แตกจากกุวัดพระศรีก็จะไปอยู่ในพิพิธภัณฑ์ของวัดกลางบางแก้วองค์แรกที่ผม มีอยู่ในมือในชีวิตนี้แล้วก็คาดว่าองค์ที่สองก็ไม่น่าจะหาง่ายถ้าเป็นพิมพ์นี้ เห็นไหมปทุมมาศของผงสุพรรณมีใครขายไหมมเหสวนขายกันจังนะกวยภาษีนะมเหสวนมีให้ขายสุพรรณหลังริบสุพรรณหลังผ่านมีให้ขายกัน แต่พิมพ์นี้และพิมพ์ปทุมมาศไม่มีใครปล่อย
มาแล้วครับเปิดแรก 50,000 บาทที่พี่กับพลครับ
เพราะตอนเปิดกลุ่ออกมาเนี่ยพิมพ์ไหนที่มีน้อยแน่นอนครับ คนที่เขามีโอกาสเก็บตอนนั้นเขาก็จะเก็บแล้วแพงกว่าพิมพ์มเหสวนด้วย
มาที่พี่อ้นเมืองการนะครับ 65,000 บาท
พี่อ้นทนไม่ไหว
พี่อัศวินมาแน่มา 65,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายเชียร์พี่ทวี
ทอง 20,000 กว่าบาทองค์ใหญ่ขนาดนี้เผลอๆ 30,000 ด้วย
อยู่ที่ 66,000 บาทนะครับราคาสุดท้าย
โห ผมขอเขียนราคาใส่มือก่อนได้ไหม
มา 67,000 บาทแล้วนะครับที่พี่อ้นเมืองการ
พี่อ้นรู้คุณค่าดีครับ
มา 70,000 บาทที่พี่อัศวินครับ
ไม่มีราคากลางมเหสวนเจอได้10 องค์ยังไม่เจอพิมพ์นี้องค์เดียวพิมพ์นี้นะครับจะเรียกปทุมมาศตรงๆก็ไม่ได้เป็นพิมพ์ซุ้มกระจังที่เป็นต้นแบบเจ้าสัวปูบุญไว้กลางบางแก้วหลักล้าน
อยู่ที่พี่อัศวินนะครับ 70,000 บาทราคาสุดท้ายพี่พรพเวศเขียนเถอะครับอาจารย์
ไม่ได้เขียนไปแล้วอะ จะมาวางเขียนตอนนี้ก็กระไรอยู่กลัวมากๆนะครับ กับนะการปาดอย่างเลือดเย็นใครจะเป็น
มา 71,000 บาทที่คุณอาทวีนะครับ
พระเอกรายการนี้ครับบอกแล้ว
ปิดแล้วนะครับ ปิดที่คุณอาทวีนะครับ 73,000 บาทถ้วนต้องมีแสนขึ้น
ไม่มีราคากลางผมบอกเลยพระมะกุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุสุพรรณบุรีพิมพ์นี้เฮียก็บอกเลยว่า โอ๊ต ยังไม่เจอองค์ที่สองนะอาจจะมีแต่ยังไม่เจอ มเหสวนเจอเยอะมเหสวนเฮียขายหมดเอาง่ายๆรู้ว่าเฮียซื้อมเหสวนเท่าไหร่แบงค์
โอ้โห
20,000แล้วรู้บอกว่าเฮียขายมเหสวนเท่าไหร่
เท่าไหร่พี่
ฮะ170,000 180,000ถ้าอยู่ตอนนี้ไม่ 4-5 แสนเหรอ
สบายสบาย
แต่เฮียเก็บพิมพ์นี้คือตอนที่คนในอดีตอะเหมือนเราอะเจอพระถาดหนึ่งอะ เหรียญหลวงพ่อสัก100 เหรียญอะ เวลาส่องเสร็จเราจะเก็บอะไร อันแปลกๆเช่นกระไหล่ทอง
ใช่
หรือทูโทน
ครับ
ฉะนั้นพิมพ์เนี้ยเป็นพิมพ์ที่นะครับมีน้อยตอนแตกกุ แล้วเพื่อนๆดูดิ โอ้ต้องบอกว่า เหมือนกับบ้านพี่ทวีเนี่ยจะเป็นพิพิธภัณฑ์แล้วตอนนี้
ใช่
ถ้าพูดถึงใครอยากจะ เห็นพระอมตะเพราะหายากนะ ต้องนึกถึงพี่ทวีเลยพี่กูช่วยใส่มาด้วยแต่ไม่ทันพี่ทวี โอ้ นี่ อันนี้เป็น พระท่ากระดาน นี่ เป็นพระท่ากระดาน ซึ่งต้องบอกว่าพระพิมพ์นี้ไม่ได้ขึ้นที่กุศรีสวัสดิ์ อย่างเดียว เป็นพระ นะปางชนะมาร ที่ นะทำจากเนื้อตะกั่วซึ่งเป็นเนื้อตะกั่วเป็นแร่ธาตุที่มีอยู่เฉพาะจังหวัดกาญจนบุรี และเชื่อนะครับท่านทำฝากไว้ในหลายๆที่ แล้วก็ไม่ได้มีแค่พิมพ์เดียวอย่างที่เอามาลงหนังสือ การสร้างพระพิมพ์เดียวเพื่อนๆเคยเห็นมันนำมาเหสวนยังไม่ได้กลางใหญ่ นะครับ แล้วแท้ดูยังไง แท้ พระเก๊เนี่ยทำกันหลังปี 2500 ไม่มีทางที่จะทำความเก่าได้เหมือนพระ 500-600 ปีที่แล้ว อย่างเงี้ยพอหยิบมาปุ๊บ นี่ แท้อัตโนมัติแท้ออโต้ เอกลักษณ์ของช่างแกะพิมพ์ เห็นไหมฮะ ก็คือช่างแกะพิมพ์เอกลักษณ์ของช่างคนเดียวที่แกะท่ากระดานทุกพิมพ์มาละไม่ได้ถอดพิมพ์ พระท่ากระดาน ถ้าเป็นพระกุค่ำคืนนี้ก็จะมีพระท่ากระดานองค์นี้
แท้ดูง่าย
อ๋อเก๊คืนเพิ่มมาอีก 30,000 เห็นไหมฮะ นี่ เลี่ยมทองพร้อมใช้พระยอดขุนพล เบญที่เขาตั้งเป็นเบญจภาคี ของวงการพระเครื่องเมืองไทย นี่2 นาที
เต็มอิ่มเลยครับคืนนี้มาแล้วครับเปิดแรก 40,000 บาท
เวลาเดิน 40,000 บาทนี้ราคาทอง
มาที่ 55,000 บาทแล้วนะครับมาที่ 58,000 บาทแล้ว
พระองค์เดียวมีเจ้าของได้คนเดียวครับ นี่ฮะ
มา 60,000 แล้วนะครับราคาสุดท้าย
ทองคุณตีไปเลยเนี่ย
มา
40,000 นะครับบาทกว่า ทองอย่างดี นี่แขวนไปได้เลย
75,000 บาทแล้วนะครับราคาสุดท้ายมา 80,000 บาทแล้ว
โอ้โหเพื่อนๆ พระท่ากระดานผมไม่ได้มีแบ่งปันให้เพื่อนๆบ่อยๆหรอกครับ
มาที่ 84,000 บาทครับ ราคาสุดท้าย
ดูง่าย นี่เห็นไหมฮะเทหน้าเดียวหลังเป็นเนื้อตะกั่วสนิมแดง
มา 89,000 บาทแล้วนะครับ ราคาสุดท้าย
เท่าไหร่นะ
89,000 บาทครับ
ท่ากระดานพ่อนาดหน้าหนุ่มยังแสนเลย ท่ากระดานพ่อนาดปี20หน้าหนุ่มยังแสนเลยครับ
เลี่ยมกรอบได้สวยมาก พระจะไปอยู่กับท่านเจ้าสัวคนไหน มา 91,000 บาทแล้วนะครับ อยู่ที่ 91,000 บาทนะครับ ราคาสุดท้าย
หมดเวลาครับท่ากระดานทอง 40,000 พระ 51,000โอ้โห
อยู่ที่พี่เก่งสิทธิ์ปูกวนนะครับ 91,000 บาท ปิดแล้วนะครับ โอ้โห ปิดที่พี่เก่งสิทธิ์ปูกวนนะครับ 92,000 บาท แขวนได้สบายใจครับ องค์นี้ยินดีด้วยครับพี่เก่ง
สวัสดีครับนะฮะพี่เดียวเก่งนะครับกราบสวัสดีพี่ทวีนะครับพี่เก่งสิทธิ์ปูกวน พาด้วยทองด้วย 91,000โอ้โห เนี่ยพี่จูเนี่ย นี่คือผู้ที่มีท่ากระดานกู่ศรีสวัสดิ์ถึง3 วง สำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่า โหเต็มอิ่มจริงๆนะครับกับไลฟ์วันนี้ ฝันดีราตรีสวัสดิ์แฟนเพจ ทุกท่านสวัสดีครับ